ไม่อินกับความรัก ใช่เปล่า คือตอนนั้นน่ะมีรุ่นพี่คนหนึ่งเขานั่งกินข้าวอยู่โรงอาหารใช่ไหมประมาณช่วงพักเที่ยง แต่ทีเนี้ยไอ้ช้อนที่เขาใช้กินข้าวอ่ะมันตกลงพื้นเผอิญลูกผอ.มันเดินมากำลังจะเหยียบช้อนพอดีด้วยความหวังดีของผมไงผมเลยตะโกนบอกเขาไปว่าเอ้ยพี่ระวังโดนช้อนนะแค่เนี้ย แล้วลูกผอ.กับเพื่อนน่ะก็วิ่งปรี่มาตีพวกผมเลยเกิดการชกต่อยกันหลังจากนั้นนะพวกผมก็โดนไล่ออกข้อหาทะเลาะวิวาท เอาจริงพวกผมโดนมาหลายคดีแล้วไงก่อนหน้านี้ก็มีคดีแล้ววะขโมยกระสอบปูนช่างก่อสร้างครั้งนี้เลยไม่รอด ถามว่าขโมยไปทำไมใช่ไหมขโมยไปทำไอ้ที่ยกน้ำหนักอ่ะไม่มีตังค์ไปซื้อปูน
What? What the fuck?
ก่อนมึงมีแฟนนะเว้ยอยากทำอะไรก็ได้ทำอยากไปไหนก็ได้ไปแต่ตอนมึงมีแฟนแล้วอะต้องขอมันก่อนไปไหนไม่บอกมันก็เครียด จากอิสระ 100% น่ะเหลืออยู่แค่20ขอมันเล่นเกมแป๊บเดียวนี่ก็หามาคุยกับสาวในเกมเวลามีอะไรกับมันเนี่ยแม่งแบบ บังคับให้ผมเลียกีมันอะแล้วแม่งเค็มชิบหายแต่แม่งก็ต้องอดทน มันอยากได้อะไรอะเราก็ซื้อให้แต่ที่เราอยากได้อะไรมันก็ซื้อให้เหมือนกันแต่ตังเรา เวลาจะไปไหนลำบากชิบหายแต่งตัวโคตรนานอาบน้ำนี่ไม่ต้องพูดถึงครับผมแม่งนึกว่าจะเปิดคอนเสิร์ตชิบหาย ชีวิตแม่งยิ่งกว่าติดคุกอีกจริงๆเวลาตอนหนาเพื่อนๆนี่โอ้ยเก่งแท้ๆทำเป็นแบบพูดอย่างงู้นอย่างนี้เตะอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ทำเป็นตบกูพูดเหมือนตัวเองเก่งมากอะเวนแต่ผมไม่กลัวเมียนะผมบอกไว้ก่อนผมไม่อยากสวยมันเฉยๆเก่งที่ตามแม่งอย่างก็เงา
ใจแหลกใจมาคบกันแลไม่แต่ง What? แต่งตัวเซอร์เซอร์พันนี้
แต่ว่าอกข้างซ้ายมันรักใครและรักเลย